วันนี้ เราจะทำอะไรคะ
ตัดไม้ไผ่
<laughs> พาโยมาตัดไม้อยู่ข้างบ้านนี่แหละค่ะนี่เขาสิเฮ็ดเดิน กินอหย่างกันตอนแลงเดี๋ยวเขาสิเอาไฟมาติด เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเขาสิตัดไม้ไปเฮ็ดอีหยังกันนะคะ เอาแบบต้นน้อยๆน่ะ โอ้ยขาลายเด้อ <laughs> แค่ขาสั้นน่ะ
โอ้ย <laughs> บ้านไหนเขาก็ใส่เลื่อยตัดไม้ไผ่ นะ ชัยภูมิอยู่บ่
ทุกคนย่างมาสวนผักพอมาเห็น หนังกระติก หนังสติกอหย่าง
อุซอป
นี่ ฮะ อ๋อหมวกฟางเหรอ
อืม
เดี๋ยวถึงแม่ซะละ อ๋อ <laughs> ของเด่นเด็กหน่อย ไม่ได้เห็นโดดหรอ นี่ผ่าหนังมันบ่
แม่น
ไม่ได้เห็นนานแล้วนะคะ นี่เป็นเหล็กอย่างดีนะคะ ไม่ใช่ไม้มะขามนะคะ นี่ อันนี้นะคะ ประมูลต่อ 2,200 ไม่ไผ่รับบอ
ซาว
2,200 ครั้งที่หนึ่ง
20 บาท
<laughs> 2,200
20 บาท
ไปนี่ทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้เขาสิมาซอยแม่ ปลูกบักพริก แล้วก็สิมาเฮ็ดแปลงบักถั่ว ให้แม่นะคะ เพราะว่าเฮาบ่มีเวียกแล้ว หมองกินเหล้าเฮากะ ส่ำนั่นล่ะ พริกอยู่นี่เห็นบ่แม่หว่านไว้นี่ เดี๋ยวเราสิย่างมาออกสอดหูพุ่น
แม่ตำ ตำแกงไก่ ร่วง ดาบ มันได้อยู่ด้วยกันก็ค่อย
เอาไปนู่นดิ พ่อบอกว่าให้เอาเสียมมา
มีแต่แม่ก็ได้หรอกพ่อ เนี่ย
นี่ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในป่า เรามาขุดหาขี้ไก่เดือน ไปใส่เบ็ดกัน <laughs> เปียก โอ้คือตัวน้อยแท้อะ
อืม
นี่ ได้สองตัวแล้ว ทุกคนยานบอแต่ปล่อยบอยาน เพราะว่าตอนนั้นปอยเคยขุด ขี้ไก่เดือนไปใส่เบ็ดคือกันนะคะ ตรงนี้มันก็สิเป็นน้ำไหลมาแต่สระใหญ่ สระใหญ่ที่เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งว่ามันเป็นจังได <laughs> อธิบายยาก มีแต่ปลาเป็นสระที่มีแต่ปลางงบ่ตอนนี้กับเขาก็อยู่ในป่าคือกัน เขามาขุดหาขี้ไก่เดือน
ยาวเลย
โอ้เตะเบิ่งนี่เตะเบิ่งนี่ ทำบ่ได้
โยนแบบนี้
หนึ่ง
ต่อฮึบแบบนี้แหละ
อุ้ยบ่ได้เนี่ยใจ นี่ไง
อืม
ขี้ไก่เดือน
เห็นไหม
โอ้เบ็ดกล่องสิเบิดว้าตัวบ่ง่ายเลย
ยาว ยาวเลย
ไปค่ะ แล้วเราต้องไปซื้อเบ็ดมาเฮ็ดเองอีกเด้บัดนี้
อืม
ทุกคน โอ้ย
แต่ก่อนน่ะเขาเอาไปทอดขายกันเนี่ย
โอ้ยโอ้ยมันเข้าหมดแดง น้อง มดแดง
เนื้อมันเป็นอาหารของ
ได้ปลาไหมครับผม ไหนดูหน่อย ดูปลาหน่อยค่ะ เออเหอะ
เนี่ยตัวนี้
เราอุตส่าห์ไปขุดขี้ไก่เดือนกันนะ
มีปะ
สุดท้ายเราก็ซื้อกุ้งมาใส่คือเก่า เราตบตบน้ำให้มันรู้ได้ไหมว่า
จบแล้ว
เหรอ
น้ำลึกอยู่นะ
อาบน้ำแล้วค่ะ ปกติก็บ่ค่อยอาบ ได้อาบน้ำแล้ว คนเลย <laughs> อาบน้ำแต่งหน้าแล้วก็คนละคนเลยค่ะ นี่ อันนี้พออยู่ถึงนู้น อันนี้ก็สิเป็นสาหางบ้านเห็นบ่ สาที่ปอยบอกว่าอธิบายยากก็คือ มันเป็นจังซี่แหละ มัน มีแต่ป่า ป่าที่มันขึ้น เหนือน้ำนะ แต่รากมันต้นใหญ่ขนาดนี้คิดว่ารากมันน่าจะลงดินนั่นแหละ แต่น้ำมันลึกมากนะคะ ทุกคนค่ะ พอแล้วก็มาเห็ดนี่ สังกะสีมาแอบเห็ดเป็นทางลงไปแล้ว เอาใส่มาดัก เอาหอยใส่กระตา ปอยสั่งหอยมาให้แล้วหอยโตรู้เท่าไหร่เนี่ยจะไม่โดนแล้ว แล้วเราก็ พอเสียวมาเลี้ยงสิล่ะ แล้วก็ขุดเป็นแอ่งแล้วก็ใส่กระตาไว้ แล้วก็หาอย่างปิดละมั้ง
อ่ะลุก
แล้วก็มาตั้งไว้นี่ เสามาหอยหาย
อืม
<laughs> หอยหายหมดเลยในกระตาบ่เหลือหอยเลย เดี๋ยวได้ปลาดุกมาสองโตปลาดุกน้อย <laughs> แล้วก็เลยเอาเราไปเลี้ยงในบ้านแล้วค่ะ อันนี้กระเบ็ดที่ปอยไปขุดขี้กระเดือนกับ โยมเมื่อวานนี่ มาใส่ป่าอันบอสบ่ได้เลย <laughs> นิ่งมากบ่มีอหย่างเกิดขึ้นเลยค่ะ ใส่เดี๋ยวเฮา รอเบิง ว่าสิติดบ่กุ้งนี่ ได้ปลาหมอบ่
นี่
โอ้โหเวทได้ปลาหมอแต่ว่าตายแล้ว
ไม่ได้มายามไม่ได้มาดูมันเนาะ
โอ้
ตอนเช้ามันไม่ได้ เยอะอะ
ได้ปลาอยู่เด้อ
ตายอยู่
เกาะจนตายแล้วนี่ ได้ปลาอยู่เด้อได้ปลาหมอตัวหนึ่งแต่น้องตุยแล้วค่ะ
ดูก็กินนะ
น้องตุยแล้ว ไปค่ะตอนนี้คุณโยของเรานะคะก็ได้ทำเบ็ดไปอีก4 อันเพื่อไป ใส่เหยื่อกุ้งนะคะอยู่ที่บ่อริมสระตอนนี้โยก็ได้เปิดประตูออกมา แล้วก็พาตัวเองออกไปมุดออกไปเสร็จแล้วโยก็ได้เดินไปที่ขอบสระแล้วก็มองซ้ายนิดนึงมองขวานิดนึง ตรงนี้ใส่แล้วไม่เป็นไร มานี่ มานี่เอาแปนๆเนี่ยบุย <laughs> ที่มันเป็นแปนอะ <laughs> เราก็เป็นกำลังใจให้นะเราจะรอกินปลา ใช่นี่ เดี๋ยวเราสิมาหาเขียดอยู่นี่แหละค่ะ แต่ตอนนี้เราก็มาขโมยหอแม่ไปทำน้ำยาป่ากันนะคะ ผักชีลาวกับต้นหน่อยๆ
สรุปไม่มีปลานิล ได้ปลาดุกมาทำน้ำยาเอาตัวเดียวนะ
เอาเฮ็ดน้อยเดียวแม่เฮ็ดทั้งน้ำพริกทั้งน้ำยากะทิ เฮ็ดอย่างน้อนะพ่อทำอะไรอ่ะ ทำสาย
น้ำท่วมพริกตายน้ำหมดแล้ว
พ่อพริกนั่นมันไม่ตายน้ำหรือน่ะมันคือท่วมคักแท้ หรือ คือรถคักรถแน่แท้ มีผักสวนครัวปลูกไว้กินค่ะ ไม่ได้ขาย
แม่ทำไมไม่ปลูกผักบุ้งจีน สักแปลงหนึ่ง